สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะทำทำผัดผักกาดขาวใส่หมูสับนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีผักกาดขาวค่ะ หั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ความชอบของเยาค่ะ พี่น้องชอบกินมันนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ ติดมันและกระเทียมสับค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ หมดต้องบอกยังหลายเสียเวลาพี่น้องค่ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะอย่าจะใส่น้ำมันเยอะนะคะ ผัดผักของเราค่ะนะคะ ผู้ใดบ่มักน้ำมันก็ปรับได้ให้ถูกปากเจ้าของค่ะนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปค่ะ ค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ ปัจจัยหลักๆของการเฮ็ดผัดผักก็อยู่หม้องนี้นะคะพี่น้องนะคะ อยู่ที่กระเทียมค่ะนะคะถ้าผัดพอสักนึงมันจะมีความกลิ่นฉุนของกระเทียมมันจะบ่แซ่บนะคะ แต่ถ้าผัดให้เหลืองหอมนะคะพี่น้องกระเทียมเฮาแบบนี้เลยค่ะ มันจะทำให้อาหารนะคะ ผัดนะคะ ผัดผักเข้าจะมีความหอมหวนๆเลยล่ะค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นใส่หมูสับลงไปค่ะ มากหน่อยก็ให้กะเอาค่ะพี่น้องนะคะมักหมูสับหลายก็ใส่หลายค่ะ มักหน่อยก็ใส่หน่อยค่ะ จากนั้นก็ยีให้ออกจากกันค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะยังจะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลย เพราะว่าที่นี่เขาจะเอาโบกินพริกชี้ฟ้าแบบนี้กินเหม็นเขียวนะคะ เดี๋ยวก็เลยจะผัดให้ มีความหอมขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆโดนน้ำมันโดนความร้อนพริกชี้ฟ้าเข้าก็จะหอมขึ้นมากค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เมนูง่ายๆเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเขากินได้ค่ะนะคะ จากนั้นใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ พี่น้องจะว่าหมูอยู่ใส่หมู <laughs> เน้นผักค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ใบมันนะคะกาดบกพริกเน้นผักค่ะบ่เน้นหมูนะคะ พี่น้องนะคะ ก็เลยจะใส่หมูเยอะใส่ผักเยอะหน่อย นะคะ จากนั้นค่ะ ใส่เกลือโรยลงไป ใส่มือยุ้มแต่ถือว่าบ่สะอาดนะคะ พี่น้องใส่เกลือโรยลงไปหน่อยนึงค่ะ เขียวๆเมื่อกี้ใบหอมนะคะพี่น้อง บ่เป็นอย่างเอาไปด้วยกันได้ นะคะผัดผักกาดขาวนี่ค่ะพี่น้องไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะขอบอกนะคะน้ำจะออกมาเครื่องกระทะค่ะพี่น้องเวลาเขาผัดแล้วนะคะผู้ใดที่บ่ชอบน้ำหลายๆสินะคะแนะนำว่าให้ลวกก่อน แล้วก็เอาน้ำออกรับรองว่าผัดมาแห้งๆแซ่บนะคะแต่ของพวกเย้านี่จะเอาน้ำมันจานเขาค่ะ นี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ ผู้ใดบ่มักสุกพอกรอบๆส่ำนี้ก็เอาขึ้นได้เด้พี่น้องนะคะ แต่ว่าของเยามีแต่ผู้เฒ่ากินค่ะ ก็เลยจะเอาสุกหน่อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ลงไปเลยค่ะ เจ้านึกว่าเจ้าลืมเปิดคลิปนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย เพิ่นมักแบบนี้ได้พี่น้อง มักน้ำมันหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาว สังเกตเบิ่งว่าผัดผักเยาสิบ่เคยใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยว เยาสิบ่ใส่ได้พี่น้อง แต่ว่าเยาใส่หมักไก่หมักหยังอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ขอชิมรสเบิ่งก่อนค่ะ มันเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง อืม โอเค เอาอยู่เลยค่ะ แซ่บนัวนะคะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จนะคะ ผู้ใดมักสุกกว่านี้ก็ผัดต่อไปอีกค่ะนะคะ พี่น้อง แต่ละสำหรับของเรานี่โอเคแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาสะเทใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ผัดผักกาดขาวใส่หมูสับง่ายๆแต่อร่อยของเยาค่ะ ค่ะพี่น้องผัดผักกาดขาวใส่หมูสับค่ะ เมนูทำง่ายกินอร่อยค่ะ พี่น้องกำลังหอมๆนะคะ พี่น้องแซ่บๆค่ะนะคะ รสชาติก็เหมือนผัดผักทั่วไปค่ะ พี่น้องของเราจะออกหวานเค็มนิดๆนะคะ ส่วนผักกาดขาวค่ะกำลังนุ่มพอดีนะคะ ในส่วนใบค่ะนะคะ ในส่วนก้านก็จะมีกรุบๆหน่อยนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่มักค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปนำค่ะ กลิ่นมันจะหอมขึ้นมาน่ากินมากๆเลยนะคะ พี่น้องนี่คือคล้ายๆกับอาหารจีนนะคะ พี่น้องเยามักที่ซีอีหลีค่ะ พี่น้องนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ ผัดให้ลูกหลานเฮากินได้ค่ะ หรือสิซอยหน่อยก็นี่ก็ได้ค่ะ พี่น้องเพื่อสะดวกในการกินนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะ เอาข้าวต้มมาก็ได้ข้าวสวยมาก็ได้ค่ะ มาตักราดไปค่ะพี่น้องนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ผัดผักกาดขาวนะคะ พี่น้องใส่หมูสับนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ถ้ามีพริกชี้ฟ้าแดงใส่ลงไปด้วย รับรองว่าจะหอมน่ากินมากๆค่ะ พี่น้องนะคะ มาจ้าแซ่บๆจ้า